ผมจะเนรมิตห้องนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์อีกหน่อยผมจะเปิดคอร์สสอนผมจะทำห้องประชุมเนรมิตนี่ห้องนี้ให้เป็นห้องประชุมฝันเราสร้างฝัน
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป ดูนะครับอัปเดตความคืบหน้าของโครงการนะครับที่เราทำคือ AMULET CENTER นะครับก็คืออาคาร พระเครื่องเมืองไทยที่เราไปได้ไปซื้อแล้วก็กำลังตกแต่งอยู่นะครับแล้วก็เรากำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้ากันว่าอาคารเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วมันเหลือแต่ตกแต่งว่าพิพิธภัณฑ์เป็นยังไงห้องสมุดเป็นยังไงออฟฟิศเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับเราก็มาถึงอาคารแล้วนะ อาคารเดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในว่าเป็นยังไงลมเย็นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ไป ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะครับขึ้นชั้นบนนะครับ ยังไม่ได้มาติดตั้งรอติดตั้งอยู่แต่ก็ทำฐานรอไว้แล้ว ตรงนี้จะเป็นลิฟต์อีกหน่อยเราจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ เข้ามาปุ๊บข้างล่างเนี่ย ลานจอดอาจจะไม่ใหญ่มากนะแต่ก็พอได้ อันนี้รอทำรางน้ำมั้งเนี่ยนี่รางน้ำเวลาฝนตกหรือว่าอะไรเนี่ย น้ำมันก็จะ ถูกระบายลงท่อนี้แล้วไหลออกตรงนี้เป็นคลองดั้งเดิมนะเนี่ยคลองบางเหลานก ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะไปออกคลอง มหาสวัสดิ์แล้วก็ ไปออกคลองมหาสวัสดิ์คลองบางกอกน้อยได้ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ไปดูข้างบนกัน ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนตอนนี้ใช้เดินเอาก่อนลิฟต์ยังไม่มา คราวนี้ตีซีไลน์แล้ว ตรงนี้เป็นห้องทานอาหารเป็นห้องรับแขกทานอาหารเวลามีใครมา ลูกค้ามาอะไรมาอย่างเงี้ยก็ทานอาหารนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ห้องทานอาหารไหนเปล่ามีคนทานอาหารอยู่เลยเอาเลยตามสบายตามสบายเขาตีซีไลน์เสร็จแล้วนี่วางสายไฟวางอะไรหมดแล้ว ก็โอเคก็ถือว่า ดูข้างบนเลยเนี่ยเขาตีซีไลน์แล้ว ตัวตรงนี้เป็นทางขึ้นลิฟต์ ทางขึ้นลิฟต์ แล้วก็ตรงนี้กั้นแล้วนี่กั้นแล้วเดี๋ยวเขาใส่กระจกตรงนี้จะเป็น พื้นที่เก็บของ จะเป็นพื้นที่เก็บของสต็อกอะไรต่างๆนี่เขาตีคานยิงละ ยิงกับคาน โอ้ถือว่าแข็งแรงนะเนี่ย เนี่ยยิงหมดแล้ว เดี๋ยวปูไป ห้องนี้เดี๋ยวผมจะเนรมิตให้มันเป็น ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเนรมิตให้มันเป็นห้องสมุด ห้องเป็น shop ของทางร้าน ทางบริษัทเวลาเข้ามาแล้วจะมีเป็น shop เป็น ต่างๆเป็นมุมอ่านหนังสือเป็นอะไรเราก็จะให้สมาชิกเข้ามาอ่านหนังสือ นั่งรอ บางที ทานข้าวมีห้องอาหารอะไรเงี้ยให้มันอยู่ในนี้ได้เข้ามาได้ทั้งวันอะไรเงี้ยครับ นี่ก็ตีสี่ลายตีท่อโหนี่มาตรฐานมาก นี่มาตรฐานสวัสดีครับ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 นี่ก็ตีท่อละโหดูเป็นออฟฟิศที่จะมีพนักงานอยู่ที่นี่เป็นออฟฟิศของพนักงานเลย นะครับ อันนี้เซียนพระเซียนพระเซียนพระ เซียนพระมาทำงานให้เราสิทธิโชค นี่เซียนพระ ตอนนี้ นี่คือหัวใจ ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ผมจะเนรมิตห้องนี้ให้เป็นพิพิธภัณฑ์นี่พิพิธภัณฑ์ก็คือจะเนรมิตตรงนี้ให้มันเป็นโซนของ พระเครื่องเครื่องราง รูปภาพแล้วก็จะมีเครื่องตู้เครื่องรางเนี่ยพื้นที่ผมว่าน่าจะ โอเคแหละห้องหนึ่งอ่ะเป็นห้องพระเครื่อง เครื่องรางรูปภาพอันนี้คือห้องนี้และด้านบนมันจะเป็นห้องพระบูชา อันนี้คือห้องประชุมอีกหน่อยผมจะเปิดคอร์สสอนผมจะทำห้องประชุมเนรมิตนี่ห้องนี้ให้เป็นห้องประชุมตรงนี้ผมดูจากพื้นที่แล้วก็รับได้มัน หลวมๆนะ100 คน100 ห้องประชุมมันจะมีห้องเล็กห้องใหญ่ ห้องเล็กจะอยู่ฝั่งนู้นมันจะแนวขวางนี่เนี่ยตรงนี้ ห้องมันจะสุดแค่นี้แล้วมันจะสามารถเปิดเป็นห้องใหญ่ได้ ตรงนี้จะเป็นห้องเล็กแล้วเราก็เอาโต๊ะมาต่อให้มันยาวเป็นห้องขึ้นโปรเจคเตอร์ ยังไง ฝันเราสร้างฝัน ห้องนี้คือห้องพระบูชา ห้องที่จะทำพระบูชา ข้างบนนี้เป็นห้องไอ้นี่ละ เป็นมุมถ่ายรูปละจะเป็นตกแต่งเป็นมุมถ่ายรูปละ ไม่มีอะไรละ ตรงนี้เนี่ยคือสำคัญละก็คือจะเป็นห้องที่ พระเครื่องรูปภาพเครื่องราง จัดแสดงเป็นโซนตู้มายืนดูอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ใช่ข้างบนของพี่ข้างบน พี่ข้างบน ของพี่ข้างบน
แต่คอนเซ็ปต์คล้ายกันค่ะ ก็คือเป็นแบบ
คอนเซ็ปต์คล้ายกัน
คือเหมือนกันมืดๆเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าห้องเนี้ยจะต้องสว่างกว่าข้างบน คือเพราะว่าเวลามาดูเนี่ยมันต้องเป็นชิ้นเล็กใช่ไหมคะพระเนี่ยพระเครื่องเนี่ยต้อง
มันจะต้องโซนกลางสว่าง แล้วโซนที่โชว์รูปอาจจะลำไรนิดนึง บล็อกปิดหมดเลยครับอันนี้บล็อกปิดหมดเลย บล็อกปิดหมด ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ โอ้เหงื่อตกเลย แบบแผนเยอะแยะไปหมดนะก็ เสร็จแล้ววันนี้ก็มาเคลียร์ช่างชุดหนึ่งก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันว่ามันจะเป็นไงต่อนะครับตอนนี้ก็แจกแจงงานแต่ละที่แต่ละที่แต่ละชั้นแต่ละห้องเรียบร้อยแล้ว โอเคครับประมาณนี้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงคุณส่งรูปพระของท่านมาที่ Line @tone8888 TONE 8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028